สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใบใบก็จะพาทุกคนนะคะมาทำขนมอินทนิลกันค่ะ ซึ่งขนมอินทนิลนะคะก็ไม่ได้มีหลักสูตรตายตัวนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมอินทนิลแบบง่ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เราจะแบ่งส่วนผสมนะคะเป็นแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งนะคะ ซึ่งแบบเปียกก็คือน้ำกะทินะคะ เราจะมีน้ำเปล่ากะทิน้ำตาลเกลือนะคะ ส่วนในของตัวแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งถั่วเขียว น้ำตาลทรายค่ะ ในส่วนของสีนะคะ เราจะใช้สีจากธรรมชาติได้แก่อัญชันและก็ใบเตยค่ะ และหัวใจหลักของขนมไทยนะคะ เทียนอบค่ะ เพื่อความหอมของกะทินะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำในส่วนของน้ำกะทิกันก่อนนะคะ เริ่มที่นะคะตั้งไฟอ่อนใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ อัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวใบหม่อนจะขึ้นให้ไว้ในคลิปนะคะ ทุกคนก็ลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ หลังจากเราใส่ส่วนผสมของน้ำกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะคนนะคะให้เข้ากัน ให้น้ำตาลทรายละลาย ไม่ต้องให้เดือดนะคะ สังเกตแค่เดือดปุดๆตรงขอบ มาถึงใจความสำคัญของการทำน้ำกะทิให้หอมค่ะ หลังจากเราจุดควันเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำควันเทียนเนี้ยค่ะ ไปอบใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ปิดให้สนิทเลยนะคะทุกคนมาถึงในขั้นตอนการทำสีของขนมแล้วนะคะ ใบหม่อนนะคะจะใช้ใบเตย ปั่นลงไปนะคะ ผสมกับอัญชันเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สีนะคะ ออกมาเขียวอมฟ้านิดๆค่ะ สีจะสวยมากๆเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ อัตราส่วนขึ้นไว้ในคลิปให้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปั่นค่ะ ปั่นเอาความละเอียดของมันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมาก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งถั่วเขียวค่ะ แป้งถั่วเขียวเนี่ยนะคะ จะทำให้ขนมของเรานะคะ มีความใสมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สีที่เราได้มานะคะ เทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นคนนะคะ อันนี้เราก็สามารถจุดไฟได้เลย แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เข้ากันค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ น้องขนมก็จะมีความใสขึ้นมา ขั้นตอนถัดไปนะคะ ใบใบก็จะมาทำแป้งจากสีอัญชันกันค่ะ ซึ่งอัตราส่วนนะคะ ใบใบก็จะขึ้นไว้ให้ในคลิป เพื่อนๆสามารถลดหรือเพิ่มอัตราส่วน หรือเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่มีอัญชัน อาจจะใช้สีจากสีน้ำแดงเฮลบูบอยก็ได้ค่ะ แต่ระวังขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อย่าใส่น้ำตาลทรายเยอะเกินไปค่ะ เพราะใบหม่อนเกรงว่ามันจะหวานเกินไปค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็เหมือนกับการทำแบบสีน้ำใบเตยเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคน ขนมไทยใครว่าทำยากนะคะ ใบใบว่าเจอคลิปใบใบทำง่ายทำเป็นกันทุกคนแน่นอนเลยค่ะ ดูไปดูมาก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ สังเกตนะคะ เวลาแป้งเริ่มสุก สีก็จะเริ่มใสขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนนี้เลยนะคะ ใบใบก็จะโรยน้ำตาล ต้องขอโทษในขั้นตอนการทำสีใบเตยด้วยนะคะ ที่ใบใบไม่ได้ใส่ให้ เพราะว่ามีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ดูไปดูมาเหมือนวุ้นเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าพูดถึงความยากในการทำขนมอินทนิลนะคะ ใบใบว่าคือขั้นตอนนี้เลยค่ะ หลังจากเราโรยน้ำตาลทรายไปค่ะ แป้งมันจะเกิดการแตกตัว ทำให้แป้งเนี่ยค่ะ ไม่จับกลุ่มกันเป็นก้อน ทำให้สุกบ้าง ใสบ้าง ยังเป็นขุ่นอยู่บ้าง ขั้นตอนนี้นะคะ ใบใบต้องใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ให้มันเข้ากัน ให้แป้งมันใส ให้แป้งมันสุกให้ทั่วถึงกันค่ะ ไม่งั้นขนมอินทนิลไม่อร่อยแน่นอนเลยค่ะทุกคน มาเอาใจช่วยกันนะคะ ว่าจะ รอดหรือเปล่า และแล้วก็ครบหนึ่งชั่วโมงค่ะ เรามาบีบขนมของเรากันดีกว่านะคะ เริ่มจากสีเขียวเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยอัญชันของเรา เห็นไหมคะว่ารอดเหมือนกันนะคะเนี่ย สีสวยมากๆเลยค่ะทุกๆคน เป็นยังไงบ้างคะ กับหน้าตาของขนมอินทนิล เห็นไหมคะว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมไปทำตามใบหม่อนกันนะคะ